ความเข้าใจผิดเรื่องประกันชีวิต episode 5ครับ ประกันกับการลงทุนอย่างไหนดีกว่ากัน คำถามนี้มีหลายคนสงสัย ประกันชีวิตหรือการลงทุนครับ อะไรที่สำคัญกว่ากัน จริงๆแล้วครับคำตอบไม่ใช่เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่เป็นการผสมผสานให้เหมาะสมกับจังหวะชีวิตของคุณต่างหากครับ สำหรับประกันชีวิตครับคือเครื่องมือที่ช่วยคุ้มครองความเสี่ยง การลงทุนครับช่วยคุณให้เติบโตทางด้านการเงิน 2อย่างนี้มีเป้าหมายที่แตกต่างกันนะครับ ประกันชีวิตคุ้มครองคุณในยามที่ไม่อยากให้เกิดความเสี่ยง ส่วนการลงทุนช่วยให้คุณเพิ่มมูลค่าเงินของคุณในระยะยาว มาลองเปรียบเทียบกันนะครับ เป้าหมายนะ เป้าหมายของประกันชีวิตครับ เพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น เช่น กรณีเสียชีวิต จากไปอย่างกระทันหัน มีค่ารักษาพยาบาลที่สูง โรคร้ายแรง ผลตอบแทนของประกันครับ ขึ้นอยู่กับแบบประกันที่เลือกด้วยนะ มีทั้งแบบเงินคืนและไม่มีเงินคืน และเป้าหมายของการลงทุนล่ะ คือการเพิ่มพูนเงินผ่านการลงทุนในตลาดหุ้น พันธบัตรและอื่นๆ ผลตอบแทนครับขึ้นอยู่กับมูลค่าเงินในตลาด ผลตอบแทนอาจจะสูงจริงครับ มากกว่าประกันในระยะยาว แต่มีความเสี่ยงสูงเช่นกัน คำถามสำคัญคือคุณต้องการความมั่นคงหรือผลตอบแทน ถ้าคุณต้องการความมั่นคงครับ มาเลือกประกันคุ้มครองครอบครัวหรือดูแลสุขภาพ ประกันชีวิตคือคำตอบที่ใช่ กรณีถ้าคุณต้องการผลตอบแทนสูงในระยะยาวและคุณรับความเสี่ยงได้ การลงทุนจะเหมาะมากครับ เคสตัวอย่างง่ายๆนะครับ เกษียณแบบสบาย แนะนำให้เลือกการลงทุนครับ เพื่อเพิ่มมูลค่าเงินในระยะยาว แต่ถ้าเกิดคุณไม่อยากให้คนที่คุณรักมารับภาระหนัก กรณีเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันครับ ประกันชีวิตน่าจะทำหน้าที่นี้ได้ดีกว่านะ สุดท้ายครับ ประกันชีวิตและการลงทุนไม่ใช่คู่แข่ง แต่เป็น2เครื่องมือที่สามารถทำงานร่วมกันได้ อย่าลืมนะครับ เริ่มต้นจากการปิดทุกความเสี่ยงไว้ก่อน เพราะไม่ว่าคุณจะลงทุนมาได้เงินมามากขนาดไหน เมื่อเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด เงินทั้งหมดจะหายไปได้ในพริบตาครับ มาสรุปกันนะครับ ประกันชีวิตช่วยคุณมั่นใจในความเสี่ยงที่ไม่คาดคิด แต่การลงทุนครับช่วยเพิ่มโอกาสในการสร้างความมั่งคั่ง ในระยะยาว เลือกทั้งสองอย่างให้เหมาะสมกับจังหวะชีวิตครับ